สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เพจออกจากความเป็นหมูครับวันนี้พบกับพี่หนูนะครับสำหรับวันนี้พี่หนูนำเสนอส่วนของสี่ท่า cardio กระชับทุกส่วนเลยดีกว่าของร่างกายนะครับสำหรับวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับใครวอร์มแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยทั้งหมดสามเซตท่าละสามสิบวินาทีไม่มีพักระหว่างท่าพักระหว่างเซตสามสิบวิเหมือนเดิมนะครับมาท่าแรก ในส่วนของการทำ jump อ่า jump บวก punch อ่าวิธีการชกและต่อยพร้อมแล้วนะครับเซตท่า เริ่มครับ ก็คือต่อยก่อนนะครับถ้าใครงงก็ให้เหยียดแขนต่อยก่อนแล้วก็ค่อยออกแรงเป็นในส่วนของการ วิ่งนะครับ เพื่อไม่งงออกแรงทั้งสองข้างเท่าๆกันชกหมัดออกไปแล้วก็มีการเคลื่อนไหวให้เป็น cardio เอาแล้วหลายๆคนเริ่มแล้วงงแล้วแขนกับขาไม่สัมพันธ์กันสามสิบวิเท่านั้น โอเค เดี๋ยวจะงงไปมากกว่านี้พักก่อนท่าที่สองครับเป็นส่วนการทำ press บวกแจ็คไปด้านข้างนะครับโอเคเซตท่า พร้อมแล้วไปครับ ชูแขนขึ้นไปตรงๆนะแล้วก็กระโดดออกไปด้านข้างครับดึงแขนลงมา โอเค ท่าต่อไปเป็นในส่วนของการทำ sprinter skip หรือว่า sprinter step นะครับพร้อมแล้วเซตท่า เริ่มครับ ทำข้างละสองทีนะครับแล้วก็เปลี่ยนนะ skip tap skip tap แล้วก็เปลี่ยนข้าง โอเคท่าสุดท้ายครับเป็นในส่วนของการทำ wood chop นะครับเป็นในส่วนของการทำ wood chop แบบ side to side นะโอเคพร้อมแล้วไปครับ ไม่ต้องสูงนะออกแรงด้านข้างนะครับให้รู้สึกเอวนะ ปึ๊บ อันนี้คือแบบ option ยากก็คือเหมือนบวก squat เข้ามาเพื่อที่จะ ย่อด้วยเดี๋ยวในส่วนของท่าง่ายดูที่มุมจอด้านล่างแล้วก็เดี๋ยวเซตต่อไปพี่หนูทำท่าง่าย ให้ดูเป็นตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นครับออกแรงที่ เอว เหมือนเราฟันไปสุดข้างไหนแล้วเราโฮไว้ดึงแขนลงมา ดันสะโพก พยายามไม่พุ่งเข่านะ แล้วก็บิดเอวโอเค หมดแล้วสี่ท่าพักเล็กน้อยครับรู้สึกแล้ว เริ่มมีเสียงหอบแล้วหายใจดังเล็กน้อยเดี๋ยวเราดูว่าท่าที่สอง ท่าที่สามในส่วนของความยากของเซตต่อไปเนี่ย ทำแบบไหนแล้วก็ option ง่ายทำอย่างไรเพื่อปรับระหว่างนี้จิบน้ำได้นะครับ หายใจลึกๆครับหายใจลึกๆแล้วก็ในส่วนของการทำ บางท่าที่มี คนที่มีปัญหาบาดเจ็บเข่าอะครับก็เลือกทำแค่ท่าง่ายก่อนนะ หายใจลึกๆขยับตัวเพื่อรักษาอัตราการเต้นของใจพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วเซตที่สอง เริ่มครับ อ่าใช้เป็นส่วนของการชกไว้ก่อนแล้วก็ค่อย ย่ำเท้า เราไม่ต้องสนใจว่าแขนเราจะออกไปแบบไหนนะครับก็คือให้มันมีการเคลื่อนไหวทั้งสองส่วนในเวลาเดียวกันเดี๋ยวพอเราได้ขึ้นแล้วเราค่อยใส่ในส่วนของความเร็วเข้าไปอันนี้ไม่ติดนะครับว่า ไม่จำเป็นจะต้องให้มันแบบแขนกับขามันคนละข้างกันสำหรับใครที่สับสนก็คือย่ำเท้าเล็กๆแล้วก็ออกแรงต่อยเพื่อเพิ่มในส่วนของ cardio แต่ว่าโฟกัสที่หมัดอย่างเดียวนะโอเค ท่าที่สองก็เช่นกันครับ เซตท่า พร้อมแล้วไปครับ ใช้เป็น ชูขึ้นและ tap ไปด้านข้าง หายใจลึกๆครับ เหยียดเท้าออกไปด้านข้างให้สุดใช้ในส่วนของปลายเท้า แตะนะ โอเคท่าที่สามครับอันนี้ ให้ทำเป็นทีละข้างนะครับทำสลับเลยแต่ว่ายกขาอย่างเดียวพร้อมแล้วไปครับ เขย่งเท้าขึ้นมา ฮอป ยกเข่าขึ้นมารอก่อนหนึ่งจังหวะแล้วก็ กระโดดขึ้นเหมือนเรา ออกแรง เขย่งขา อ่า ฝึกในส่วนของ ประสาทสัมผัสเล็กน้อย หายใจลึกๆครับ Skip skip อ่าโอเค ต่อไปท่าที่สี่อันนี้ถ้าสำหรับคนที่ บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับไม่ต้องย่อแต่ออกแรงบิดเอวพร้อมแล้วเซตท่า ไปครับ ไปเลยกลับมาตรงกลาง ออกแรง ลากไปเลยครับแล้วก็ดึงกลับมาตรงกลางพร้อมกับบิดไปข้างเปิดส้นเท้า นิดเดียวดูเปิดส้นเท้านิดเดียวนะ ฟึบเหมือนเรา ฟันไปที่เอวครับ ชอ โอเคพักเล็กน้อยครับรู้สึกเลย หัวใจเริ่มเต้นเร็วขึ้นสำหรับคนที่ยังรู้สึกว่าไปต่อได้ เซตที่สามเดี๋ยวเรามาลองแบบ option power กันดูนะแต่สำหรับคนที่ยังมีปัญหาบาดเจ็บอยากทำท่าง่ายต่อก็เลือกดูมุมล่างได้นะครับ ระหว่างนี้ก็ยังมีขยับแขนขยับขาปกตินะแล้วก็ยืดไหล่เล็กน้อยครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าล้า ส่วนไหนก็ยืดได้เลยครับระหว่างที่เราพักเพื่อไม่เป็นการ เสียเวลาแล้วก็ไม่ทำให้หัวใจเรา ลดเร็วจนเกินไปด้วยนะ โอเค พร้อมแล้วไปครับ อย่าลืมนะเลือกความสัมพันธ์ของแขนกับขาไม่จำเป็นต้องสนใจครับปล่อยให้แขนคุมตัวเองแล้วปล่อยให้ขาคุมตัวเองเอ๊ะยังไงนะพี่หนู ปล่อยให้มัน control ในส่วนของ ร่างกายไปด้วยตัวเองครับ โอเค เอาแบบเบาๆพอเดี๋ยวสับสนโอเคครับท่าที่สอง press jack พร้อมแล้วไปครับ หายใจลึกๆครับ จังหวะที่ชูแขนนะครับไม่ต้องชูแขนตรงจนเกินไปนะแค่ สุดเหยียดที่เราขึ้นไปแค่ หนึ่งจังหวะพอ โอเค ท่าที่ สามครับ เซตท่าพี่หนูจะทำทีละข้างนะรอบนี้เริ่มครับ โอเคท่าที่สี่ท่าสุดท้าย ย่อลงเล็กน้อย พร้อมแล้วไปครับ ออกแรงดันสะโพกมากกว่าที่จะพุ่งเข่ามาด้านหน้านะครับย่อแล้วก็ยืดแล้วก็ปั้น บิดเอว ให้รู้สึกว่าเอวเรากระชับ <laughs> เหมือนโกรธใครมาใช่ไหม โกรธตัวเองที่ตอนกิน ไม่คิดครับแล้วก็ต้องมาออกกำลังกายแต่ว่าได้ประโยชน์ไม่ใช่แค่รูปร่างและหุ่นนะ ได้ในส่วนของความแข็งแรงด้วยอย่าลืมคิดในเรื่องของความแข็งแรงของเราไปด้วยนะโอเค well done เก่งมากครับทุกคน จบไปแล้วสามเซตอย่าลืมนะครับว่าเลือกในส่วนของความยากง่ายของท่าเนี่ยให้เหมาะกับตัวเองนะครับไม่จำเป็นจะต้องทำตามที่พี่หนูทำว่ามันหนักเกินไปลองทำที่ไหวและสามารถเพิ่มในส่วนของเซตเข้าไปได้ว่าสามเซตห้าเซตหรือว่าเจ็ดเซตสำหรับใครที่เพิ่มเซตไม่ได้ก็อย่าลืมอย่างที่พี่หนูบอกก็คือเพิ่มในส่วนของ วินาทีเข้าไปนะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณในส่วนของสถานที่ในส่วนของการถ่ายทำด้วยในส่วนของ Leader Performance and Wellness ด้วยที่ให้ใช้สถานที่สวยๆแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้พี่หนูด้วยและฝากติดตามว่าคลิปหน้าจะเป็นในส่วนของ cardio รูปแบบไหนกระชับสัดส่วนแบบใดวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ